งนี่เห็นไหม
นี่นี่โอ้ยใช่โอ้ย
ใช่เป็นวัตถุมงคล
สตางค์แดงโอ้โหแล้วไอ้ห่อห่อตรงนี้
ก็เขาบอกว่าเขาจะ
อ๋อตัวนี้ ยังไม่รู้
ยังไม่รู้
ส่งวัตถุมงคลให้
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เจ้าของให้ยายฮันนี่มาแกะดูเอา
ให้ลุง
ไม่ไม่ไม่ก็คือใครแกะก็ได้แต่เอาไปให้ลุงพล
เออ นาลุงพล อื
มีอะไรเหรอ
โอ
ม
ส่งมอบลุงพล
โอ้โห
้ของมีแต่ของเก่า
ใช่ใช่
มีแต่ของเก่าๆแก่ๆ
ๆนู่น
หลวง
นี่นี่
เหรียญเหรียญเหรียญ
อุ้ย
พระ
ดูเหรียญ
อุ้ยเฮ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 ้ย
โอ้ย
มีเงินด้วย
ดูแบงค์ดูแบงค์
โอ้โห
โอ้แบงค์นั่นน่ะ
แบงค์หกสิบพรรษารัชกาลที่เก้า
แบงค์
ร้อย
ไหนไหนเหรียญที่ไอ้ลัดไหนไหนเหรียญที่ไอ้
ใช่ต้องไปฝากส่งมอบลุงพล
หนึ่งบาทรัชกาลที่แปด
โอ้โหรัชกาลที่
ใช่ไหม
ใช่
แปดอีกด้วย
โอ้โห
โอ้โห
วัยนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับ
โอ้โ
มูลค่า
สวัสดีค่ะ
ห
อยู่กับฮันนี่
มูลค่าไม่รู้เท่าไหร่เลยนับมูลค่า
นาลุงพลนะคะ
ไหนเหรียญเหรียญเหรียญช้าง
ไม่ได้
ก็
สามหัวน่ะ
นี่เหรียญอยู่นี่
FC นะคะก็
เหรียญช้างสามหัว
ทางลำเสียงก็อยู่นี่
ช้างสามหัวที่เราเห็นน่ะ
บอกว่า ส่งมอบให้ลุงพล
ไปไหนล่ะ
เอา
อืมส่งมา
โอ้ย
นี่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 ช้าง
ในนามฮันนี่
นี่นี่โอ้ย
นี่เหรียญช้างสามหัวนี่
นี่
เออ นี่แหละ
ช้างสามเสียนนะครับ
นี่ เอาช้างสามเสียน
<laughs>
ช้าง
พี่นวัด
อ่ะ
สามหัว
นี่นะคะ
พี่นวัดครับ
นี่ โอ้โห
ตัวนี้ล่ะ ผมไม่ต้องพูดถึงเลยนี่
ไหน
นี่
นี่
อืม
ผมดูในเน็ตอยู่
เออ
เหรอ
อืม
โอ้ย
ไอ้นี่น่ะ
มูลค่า มูลค่าไม่รู้กี่แสนเลยรวมแล้ว
โอ้โ
ใช่ ก็ต้องส่งมอบลุงปะ
ดูหน่อยดูหน่อย
ห
ปะเราไปส่งมอบลุงปะ
ขนลุกเลย
ไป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 
ผมเอาหน้าด้วย
ปะ
เอาด้วย
อ่ะ
ขนลุกเลย
เอาด้วยไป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 
ฮะ
อ่านชื่อเขาได้ไหมนี่
ส่งมอบลุง
อ่านชื่อได้
ได้
มีคุณลากร
ได้
นางสาวนรากรพงศิทธิศักดิ์นะครับ
อืม ปะเราไปส่งมอบให้ลุง
อืม
โอ้โห
อืม
ไปไปส่งมอบให้ลุง
นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน
โอ้ย ผม
อ้าว
ยังไม่จบ
ดูก่อนดูก่อนยังไม่
ยัง
โอ้โห
ดู
ไม่จบโอ้โห
เหรียญ
ลงไป
ทั้งเหรียญ
เอฟซี
กันนะเดี๋ยวผมไปดูโรงถัง
ทั้งพระ อ่าพ่อ
ไม่อยากพูดเลย
ไหนอ่ะ
ไป
แล้วลุงอยู่ไหนอ่ะ
อยู่นู่นนู่นนู่นกำลังไอ้ฉัตรทำฉัตรนะเห็นไหมคะ
ได้ได้ได้จับดูได้เนาะ
อ๋อ
ฮะ
ได้ได้ นี่ค่ะ
นี่อือหือแต่ตัวที่
เอฟ ซี ดูครับเหรียญ
หนึ่งบาท
ตัวที่ห่อ
เหรียญที่เขาเขาไอ้ประมูลประมูลอยู่ในเน็ตนะ
นี่นะคะได้แล้วนะคะ
ไม่ต้องพูดถึง
เหรียญที่ห่อไว้นี่
ของ
ราคา
ยังไม่รู้เลย
ของคุณอะไรนะ
นี่เหรียญแดง
นารากร
นี่ที่ห่อไว้นี่อีกนะ
คุณนรากรนะคะ เพราะว่าโทรมาบอกว่า
ยังไม่รู้นะนี่
กร
จะส่งมอบให้ลุงมีแต่วัตถุมงคลวันเนี้ย
ผ่านผ่านช่องเจ้าเหรอ
อืม
ใช่
โอ
อื
นะคะ
้
ม
นะคะก็เลยผ่านมา
เอฟซี หนึ่งร้อยบาทรุ่นนี้ผมไม่เคยเห็นเลยนะนี่
อ
ไหืน
ม
นี่ปีไหนนี่
โอ้ ตั้งแต่ป
อืม
โอ้ย
โอ้ผมยังไม่เกิดบ้างนี่
ี
อันนี้นะ
หนึ่ง
ไม่ไม่
มันเป็น
ร้อย
ไม่ไม่
หนึ่งบาทใช่ไหมหนึ่งบาท
มันเขาทำไอเขาเรียกว่านะเออ
ใบหนึ่งบาทใบละ
อ๋อ
นั่นแหละ
บาท
เนื่องในวันสำคัญ
ใช่เนื่องในวันสำคัญวันเกิด
อ๋อ
บัตรโอ้เงินหก
ของ รัชกาลที่เก้า
เงินหกสิบก็มีไป
อ๋อ
อืม
เพราะว่าไอ้นี่มันเป็นหนึ่งเม็ดหรือว่าได้ยิน
อ่ะไป
ไม่ไม่ชื่อเพิ่นเป็นซองยาเฉย
นึกว่าชื่อยา
จ้ะ
อันนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงเลยราคา
อืม
อืม
นี่โอ้โห
อือหือใช่
เอฟ ซีอ่ะ เดี๋ยวจะหายของเพิ่น
อ่ะไป
ของรัชกาลที่แปดไป
ไปต้องไปส่งมอบให้เพิ่นเก็บเอาเองนะ
เงินโบราณอืม
ใช่แล้ว
นี่แหละถึงให้ให้ให้แกะเลยไง เ
ให้เก็บ
เออ
พราะว่าไม่อยากวางไว้ละเกะละขะนะ
นะคะได้ดูด้วยกันแล้วนะคะเอฟ
เ
ใช่
ซี
พราะว่าบางทีอาจจะเป็นวัตถุมงคลอย่างเงี้ย
อืม
ใช่
เนาะนี่แหละ
ไปไปส่งมอบให้ลุง
อ่ะไปเราไปหาลุงกัน
อือหือ
ไปแล้วนะคะ เอฟซี
เราก็เซ็นเซอร์ก่อน
โอ้
เออ
มี
เนาะ
มีของมูลค่าเยอะมากเลยเนาะ
นี่นะคะ จ้า
ใช่
เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่านะคะ เท่าไหร่
ใช่นะแล้วก็
เพราะว่าตอนนี้นะคะมีนะคะเอฟซีนะคะส่งมาให้ในนามแม่ฮันนี่เนาะ
จะไปส่งมอบลุงใส่นอลุงป่าน จ้า
มอบให้กับลุงพลนะคะ
ใช่
เป็นวัตถุโบราณทั้งนั้นเลย
ก็เพราะว่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นอายุเยอะแล้ว
อืม
โอ้โห
ก็เลยไม่รู้จะเก็บไว้ยังไง
อ
ใช่แล้วเนาะ
เออืเพิ่นก็เลยมา
ม
คนก็จะมาทำบุญ
ส่งมอบให้ลุงพล
อ
จริงๆเนาะ
ไหนนือก
ม
เป็นบุญเป็นกุศลจริงๆนะ
บ้านนี้ลุงพลปุ๊บปุ๊บ
เออ
โหลุงพลอยู่หุ่นมานะ
เออ ใช่ใช่ลุงอยู่ตรงนู้น
เพราะว่าเราก็แกะแล้วเนาะแกะ
อืม
อืม
แล้วก็ต้องส่งมอบให้ถึง
ใช่ เพราะว่า
ผู้รับนะคะเพราะว่าเป็นลุงพล
เราอยากรู้ว่ากล่องนั้นคืออะไรไง
อืม
นะคะ
เราก็เลยได้ดูกันแล้วนะคะว่าเป็นของมีค่าจริงๆเนาะ
ใช่นะคะ
ของมีค่าวัตถุโบราณทั้งนั้นเลย
ใช่ อืม
แก่แล้วแกก็จะจะเอามาใส่องค์ปู่เนาะ
หาไม่ได้เลยนะคะ ใช่เพราะว่าเรานะหาไม่ได้เลย
อืมมีแผ่นทองด้วยรวมมาด้วย ทั้งแผ่นทองทั้งเงินโบราณทั้งนั้นเลย
ใช่
ของมีค่าทั้งนั้นเลยเนาะ
จ้ะ ก็มาส่งมอบให้ลุงพลนะคะ
มีค่าโบราณอ๋อ นะเราก็จะ
เพราะว่าที่แกะ
ใช่
เพราะว่าเราอยากรู้ว่ามันคือกล่องอะไรของใคร
ใช่
อย่างนี้ถ้าเป็นของมีค่าอย่างนี้
เพราะว่าเขาก็ไม่ได้ ไม่ได้
อืม
เราก็
พูดเนาะที่มาในรายละเอียดก็
ส่งให้ลุงได้
อืม
แกดูแล้วก็เจอนะเพราะว่า
อืม
ที่เรามาส่งมอบ
งานนี้นะคะ ส่งมอบถึงมือเลยนะคะ
ให้เห็นองค์ปู่พอดีเลย
อืม นี่นะคะ
โอเคโอเค
เนี่ยส่งมอบหน้าองค์ปู่เลยสวัสดีค่ะ
อืม
ย่างบันไดแล้ว
ลุง FC ส่ง
ของ
ย่างบันไดแล้ว
ของมาให้
โบราณ
อ้าว เราฮันนี่จ้ะ
ฮันนี่อยู่
ท่านนี่ ชื่อ
แต่
แต่ว่า
ในนาม
ว่า
ส่งมาในอันในน้ำฮันนี่
โอ้ ลุงเห็นแล้วผมอึ้งเลยอ่ะลุง
ลูกดูสิ อึ้งเลย
อึ้งเลยอ่ะ
อืมเพิ่นให้บรรจุบ่
เงินโบราณ เงินโบราณทั้งนั้นเลย
จ้าก็แล้วแต่ลุงเพราะว่าเพิ่นอายุหลายแล้วเพิ่นก็บ่ฮู้จักสิเก็บไว้จังใดก็เลยส่งมอบลุง
เฉพาะเหรียญ ไอ้เลี่ยมทองเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลย
อืม
อืม
เอาไว้เอาไว้เอาไว้เขา
ฝังเพชร
เนี่ยบรรจุเป็นมงคลมาแล้ว
อืมก็แล้วแต่ลุง
อย่าอย่าให้แตนรู้นะ
จ้า
โอ้โห
ฮะ
แล้วลงเนี่ยไม่ได้ตัด
โอ้ยไม่ไม่ไม่ตัดนะลุง
อ่า อ่า
อย่าให้แตนรู้นะถ้าแตนรู้แตนจะไม่ให้บรรจุ
โอ้
โอ้โห
อ่า
นี่นะคะ
นี่นะคะเราก็ส่งมอบให้ลุงเรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็ส่งมอบเรียบร้อยแล้วนะคะ FC นะคะนี่ค่ะ
ครับ
ก็
คุณคุณคุณอะไรนะ
จำไม่ได้
ววนากรวรากร
นะ
คุณวรากร
ใช่ไหม
ค่ะนะคะ
น่าจะใช่วรากร
ก็ส่งมอบเรียบร้อยเลยนะคะนี่ค่ะ
หมดหน้าที่ของ
อ่า
หมดหน้าที่แล้วนะ
เราครับ
ค่ะโอเค
คะนี่ค่ะ
โอ้เฉพาะเหรียญ ช้างเก้าเสียนนี้เท่าไหร่แล้ว
จ้ะ
ค่ะ
หลายหมื่นแล้วนะเนาะ
ค่ะใช่
โอ้ย บี เอ็ม อุ้ย
นี่ไงนักจัดรายการวิทยุนี่
โอ้ยบี
โอ
เอ็ม
ฝากฝาก
้
ร้อยหกจุดสองห้าเมกะเฮิรตซ์
กันครับ
อืม
ข่าวด้วยนะครับ
นี่เลยครับผมวิทยุครับจากสถานี วิทยุ
ครับก็ยังไงก็ช่วยกันนะครับเพราะว่าอยู่ด้วยกันก็ว่ากันได้แล้วล่ะอยู่บ้านเดียวกันแล้ว
อยู่บ้านเดียวกัน
อืม จ้า
ลุงพลก็มาอยู่บ้านเดียวกันแล้ว
อุ้ย มาเหมือนกันครับนี่
อืม โอเคฉัตรเงินเราสวยมากเลยฉัตรทองเรานะคะ
โอ้โห
ขึ้นแล้วนะคะฉัตรทองเรานะคะฝีมือพวกเรานะคะ
อ่าขอสอบถามความรู้สึกครับผมที่ขโมยรองเท้ามาแล้วก็เจ้าของเขาจับได้นี่รู้สึกยังไงบ้างครับ
โดยที่การเย็บนะคะโอ้โหสวยนะคะสวยมากเลยนะคะนู่นค่ะ
ภูมิใจหลายรักรองเท้ามามึงเด้อพี่น้องเอ้ย
พ่อพ่อ
เจ้าของเขาเจ้าท่วงเอาผู้ใดรักรองเท้าข่อยมาหอดพี่มาสั่นวะ
พ่อเอาใหม่นะวัทยหัตถ์ใหม่นะพ่อ เอาใหม่พ่อโอ้ไม่ทันนะเมื่อกี้ไม่เห็นเท้า
<laughs>
สุดยอดเลย
นั่นล่ะ
เป๊ะเลยเอาละ
อืมอืม
เจ้าของเอียงก่อนเจ้าของรองเท้าท่วงจะบอก
มักแท้ๆครับนี่
เออเจ้าของรองเท้าท่วงแล้วผู้ใดรักเกือบข่อยมาว่าซั่นว่า รักยังไงรักมาให้เจ้าของรองเท้าเขาเจ้าเห็น
อืม โอ้โห
ทักมาหาเจ้าของ
เออ
ธรรมดาเลย
สวยงามมากเลยฉัตรทองเรานะคะภูมิใจที่เราทำ
โอ้แดดเลยนะอันนี้แดดเลยนะพ่อ
ของของลุงลุงท่วงผู้ใดรัก
มีร่วมค่ะ
อันนี้แดด
ข่อยมา
มีส่วนร่วมในการทำ
นะพ่อ แดดนะพ่อ
ฉัตรทองนะคะและ
ลุงกับจือคักเนาะ
เออมัน
ฉัตรเงินเรา
เจ้า
หลาย
ยังไม่ได้ขึ้นเนาะ
ก็จื้อได้ครับเนาะรองเท้าอ่ะเนาะ
มันหลายครูเปิด
นี่นะคะ
ฮะ
ครูใส่อารมณ์กว่าหมู่แล้วก็ครูได้หมู่
คือคือว่ามีหลายคู่เรื่องว่าลูกชายสิหลงดิ
กลายเป็นแน่น แน่นกลายเป็น
บ่ลงครับ
บ่หลง
เคยใส่แล้วบ่เคยหลง
มันบ่ทันขาดเนาะมันยังดีๆอยู่
<laughs>
คู่นี้มันลดราคาช่วงนั้นไปซื้ออะ
ได้กี้
อืม
พังเลยติดกาวอะไรก็บ่อยู่
หลายพันเลย
<laughs> มุน
<laughs>
ของของของผู้ติดกาวตลอด
ติดกาวตลอดบ่ปู่
ติดกาวตลอดเลย
เชิญตัวนะ
ว้าว
พังตลอด
คือคือแบบว่าไปเลือกไปเลือกว่าเนี่ยมีเห็นหลายคู่ไปเลือกว่าคือว่าสิจำบ่ได้แน่ๆล่ะติ
<laughs>
จำได้อยู่แต่ว่าครูใดมันหลวมกว่าหมู่
เออ
โอ้
คือว่า ครูใดมันเข้าตีน
เอามาตะบุญเลย
อืม
เอฟ ซีเดี๋ยวเราไป
คู่ใดเขาตีน
จ้ะ
ดูความสวยความงามนะ
เอามาเลย
แต่ว่าใส่ห่วมกันได้สู้อื่นหน่อยเบิด
เอฟ ซี นะ นะครับเราจะดูความสวยความงามนิดหนึ่ง
ผมผู้หนึ่งเป็น
สวยจังเลย
เพราะว่า
อีออนให้ผู้อื่นหน่อยกว่าหมู่เลยว่ามีหัวตีนโอ้ยเนาะ
ฉัตรทองเรา อ่า เดี๋ยวเราก็จะไปเย็บ
มันหูจักกันแต่
อ่าฉัตรเงินนะคะ
แต่เราเป็น
ตอนนี้นะคะ ไปดูสวยมากเลย ว้าว ว้าว สวยภูมิใจมากเลย
สวยสวยสว
ที่ฉัตรทองเราขึ้นแล้ว
ย
เราก็ภูมิใจมากเลยสวย
ว้ายวันนี้ขอให้ได้คนละแสนวิวนะจ๊ะ
โอเคเลยนะคะ นี่ค่ะ สุดยอดเลยนะคะ
นี่นะคะสุดยอดเลยนะคะสุดยอดนะคะฝีมือนะคะ
อ่า ภูมิใจมากๆนะคะเลือรู้สึก
เมน
ภูมิใจเลย เราเห็นเฟื่อง เราไปเห็นสวยเราภูมิใจอู้ยเรามีส่วนร่วม <laughs> โอ้ยเรามีส่วนร่วมดีใจจังเลยค่ำ
จ้า แมนบอ เนาะ
ไม่เสียแรงที่เราค่ำมืดเนาะ
ใช่
อ๋อ
เมื่อวานนี้ถ้าทำไม่เสร็จก็ดึกเราก็อยู่
ใช่
เราก็อยู่กัน
เราจะดึกขนาดไหนเราก็อยู่จนเสร็จเนาะ
ใช่ เสร็จนั่นแหละ
เราจะทำให้จนเสร็จ อ่านี่ที่เย็บ รูเข็มที่ใส่ ที่เย็บรูเข็มง่ายๆนะคะ คลิปนี้เราก็จะทำกันอีกนะคะ วันนี้ไม่เสร็จไม่เลิกอีกใช่ไหมเฟื่อง
แมนวันนี้สี่ต้นนะคะ
นะคะ จ้าสี่ต้นนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ